Acer Nitro 16 ปี 2023 เครื่องนี้เนี่ยอัปเกรดมาใหม่ USB 4 ก็ได้นะครับ ที่สำคัญเนี่ยซิลิโคนรอบนี้เขาใช้เป็นตัว Liquid Metal เอาอยู่กับความร้อนอย่างแน่นอน เป็นยังไง ไปดูกัน สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับเจ้า Acer Nitro นะครับ ซึ่ง Acer Nitro เนี่ยได้สร้างชื่อเสียงเอาไว้มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ performance ราคาที่คุ้มค่านะครับ จนครองใจคนไทยหลายคนมากนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเขาออกตัวใหม่ออกมาแล้ว เป็นตัวซีรีส์ Nitro 16 นะครับเขาอัปเกรดในส่วนของตัว CPU ใช้เป็นตัว Ryzen 7000 Series พร้อมกับการ์ดจอเนี่ยเป็น 40 ซีรีส์แล้วนะครับ ตัวนี้ราคาเนี่ยยังคงจับต้องได้ที่สำคัญเลยเขาอัปเกรดในส่วนของตัวพอร์ตการเชื่อมต่อใหม่ซิลิโคนใหม่ แล้วก็มีการ optimize จากทาง NVIDIA นะครับ แล้วก็มีการเพิ่ม boost ในส่วนของตัวการ์ดจอมากขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งถามว่าดีไซน์เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับเจ้า Nitro ตัวนี้ บอกตรงแตกต่างจากเวอร์ชั่นก่อนหน้าค่อนข้างเยอะมากนะครับ ตรงด้านหลังเนี่ยเขาจะมีโลโก้ตัว Nitro ตรงนี้นะครับ แบบเท่ๆเลยดูสะท้อนแสงได้นะครับ พร้อมทั้งมีพวกลายทรงลายเส้นอะไรเนี่ยดูแบบเฮ้ยมันสวยอะเรียกว่าสวยมากๆนะครับ ด้านล่างในส่วนของตรงนี้ขาพับของเขาเนี่ยจะเป็นแบบขาพับอยู่บนตัวเครื่อง ไม่ได้ขาพับอยู่ตรงตัวขอบด้านล่างนะครับทำให้เวลาเราเปิดเนี่ยมันจะไม่แบบกระดกหรือว่าไปกดในส่วนของตัวโต๊ะด้วยนะครับ ก็ทำเป็นดีไซน์ออกมาที่ดีมากนะครับ ด้านหลังเนี่ยช่องระบายความร้อนมีด้านซ้ายด้านขวาใหญ่มาให้แบบบึกบึนอย่างกับอารมณ์รถยนต์ท่อคู่นะครับ พร้อมทั้งพอร์ตการเชื่อมต่อรอบนี้ใส่มาทางด้านหลังเรียบร้อยแล้วกับ Acer Nitro นะครับมีตัวพอร์ต DC Adapter Charge HDMI นะครับ พร้อมทั้ง USB Type C ที่เป็น USB 4 นะครับ ถามว่า USB 4 มันน่าตื่นเต้นอย่างไรนะครับ พูดง่ายๆ มันคือเหมือนกับคล้ายๆตัว Thunderbolt นะครับ ที่จะมีแค่เฉพาะฝั่ง Intel แต่ทาง AMD เนี่ยเขาจะไม่มีในส่วนของตัว Thunderbolt ตัว USB 4 เนี่ยมันมี bandwidth ที่ค่อนข้างสูงมากๆนะครับ แทบจะชนกับตัว Thunderbolt ได้เลยนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการชาร์จแบตนะครับ ในเรื่องของการส่งถ่ายข้อมูลหรือว่าตัวกราฟิกการ์ดที่ผมเคยทำรีวิวไป ใครยังไม่เคยดูสามารถไปดูได้นะครับ มันเป็นคอนเทนต์ที่เอาตัวการ์ดจอเนี่ยมาเสียบผ่านพอร์ต Thunderbolt ตัวนี้ก็สามารถเสียบผ่านตัวพอร์ต USB 4 เพื่อใช้งานการ์ดจอแยกได้ด้วย เอ้ย ไม่ธรรมดานะครับ ก็เครื่องนี้ถือว่าให้มาจัดหนักจัดเต็มมากนะครับ ตัวหน้าจอกันก่อน หน้าจอเครื่องนี้นะครับ เป็นหน้าจอแบบ Full HD แต่ว่าเป็นอัตราส่วน 16:10 นะครับ 1920 คูณ 1200 นะครับ ซึ่งให้อัตรา refresh rate เนี่ยสูงมากนะครับ 165 Hz 3 millisec รองรับในส่วนของตัว NVIDIA G-Sync เรียบร้อย เพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยตีบวกพันธมิตรกับการ์ดจอ NVIDIA ใช้ CPU AMD สามารถไปกันได้อยู่แล้วนะครับ สีสันหน้าจอ 100% sRGB นะครับ แล้วก็ได้ความสว่างเนี่ยสูงสุดที่ 400 nit ด้วยกันเป็นหน้าจอไซส์ 16 นิ้วผมก็เลยมองว่า เฮ้ย มันเป็นไซส์โน้ตบุ๊กที่ค่อนข้างดีนะ ตัวเครื่องเนี่ยสเกลตัวเครื่องใหญ่พอๆโน้ตบุ๊ก 15.6 นิ้วนะครับ แต่ว่าลดขอบของตัวขอบจออะไรต่างๆ ลงไป แล้วก็ทำให้สามารถใส่หน้าจอที่มันใหญ่เพิ่มขึ้นได้นะครับ กลายมาเป็นโน้ตบุ๊กที่ได้หน้าจอ 16 นิ้ว ในส่วนของตัวกล้องเว็บแคมนะครับ ก็ยังคงมีมาให้อยู่ทางด้านบนตรงนี้นะครับอ่ะต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวคีย์บอร์ดกันบ้างดีกว่าสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัวแสงไฟมาให้นะครับ ใครที่แบบชอบใช้งานตอนกลางคืนอะไรต่างๆเนี่ย อันนี้ไม่ต้องกังวลคุณสามารถใช้งานตอนกลางคืนได้สบายๆ แต่สิ่งที่สำคัญคือปุ่มตัวนี้ครับ ยุคนี้จะมีโน้ตบุ๊กที่แบบ มีปุ่มปรับโหมด ปรับ boost นะครับ แค่กดปึ๊กเนี่ย มันก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดในการใช้งาน ตอนนี้เป็น Balance Mode นะครับ แล้วก็เป็น Silent Mode นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น Eco Mode นะครับ แต่ละชื่อเนี่ยก็จะแตกต่างกันนิดนึง Eco ก็คือ Silent Mode นั่นแหละ เน้นการประหยัดพลังงาน Balance ก็ใช้งานทั่วๆไป มันจะปรับได้แค่ 2 โหมด แต่ถ้าคุณเสียบในส่วนของตัว Adapter Charge นะครับ ก็จะไปในส่วนของตัว Turbo Mode Performance Mode ได้นะครับ อันนี้เวลาคุณเอาไปใช้เนี่ย อย่าลืมปรับด้วยบางคนเนี่ยทักมาพี่ผมซื้อแล้วไม่แรงตามพี่เลย น้องไม่ได้ปรับโหมดไง ปรับโหมดปุ๊บยังไงก็แรงนะครับ ตัวคีย์บอร์ดเป็น Full RGB นะครับ ปุ่ม WASD เนี่ยมีการทำขอบสีให้ดูใหญ่มากยิ่งขึ้น มีสีที่ลูกศรทำให้ดูปุ่มใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ พร้อมทั้งในส่วนของตัวปุ่ม Nitro Sense นะครับ ที่คุณกดมาปุ๊บเนี่ย ก็จะเปิดในส่วนของตัวซอฟต์แวร์มานะครับ สามารถจัดการในส่วนของตัวพัดลม GPU อะไรต่างๆ ได้ แล้วก็สามารถเลือก custom ได้ด้วย อันนี้ก็กดทีเดียวจบเลยใช้งานได้ สติกเกอร์ด้านล่างตรงนี้ Ryzen 7 นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยใช้เป็น CPU Ryzen 7 รหัสใหม่ล่าสุด เป็นตัว Ryzen 7840HS นะครับ ก็ได้ทั้ง performance ที่สูง และก็การปล่อยพลังงานความร้อนที่เรียกว่าไม่ได้โหดจนเกินไปเนาะ การ์ดจอนี่คือทีเด็ดครับ RTX 4060 แต่ค่า TGP ของเขาอ่ะให้มาที่ 140 วัตต์ กลายเป็นแบบว่า เฮ้ย เครื่องนี้นี่คือ performance โหดแน่นอนสำหรับ 4060 ที่ได้แบบ 140 วัตต์ แรงนะครับ และในส่วนทางฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีสติกเกอร์ NVIDIA นะครับ Advanced Optimus นะครับ ก็มีการปรับแต่งตั้งค่าในส่วนของตัวกราฟิกการ์ดมาให้จากโรงงานนะครับทำให้รีด performance ได้มากยิ่งขึ้น และนี่ครับ คือจุดเด็ดของ Nitro ในปีนี้ Liquid Metal นะครับ มันคือซิลิโคนที่เป็นโลหะเหลวนะครับ ระบายความร้อนได้ดีมากกว่าซิลิโคนปกติทั่วไปเนี่ยประมาณ 3-4 เท่าตัว ดังนั้นเครื่องตัวนี้เย็นแน่นอนนะครับ พร้อมทั้งในส่วนของตัว Turbo Up Max Graphic Power นะครับเขาก็จะมีในส่วนของตัวชิป Max Switch มาให้นะครับทำให้สามารถรีดประสิทธิภาพของการ์ดจอแยกได้ดีมากยิ่งขึ้น และก็มีตัว Killer Wi-Fi นะครับ ตอนนี้รองรับ Wi-Fi 6E USB Type C นะครับที่รองรับเป็น USB 4 เรียบร้อยแล้ว และก็ในส่วนของตัวพอร์ต HDMI ตัวนี้ให้มาถึงเป็นเวอร์ชั่น 2.1 คุณจะเอาไปต่อหน้าจอแบบ 4 ค 4K ใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าเทคโนโลยีพอร์ตมันจะตันอันนี้ใช้งานได้นะครับส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อทั่วๆไปด้านข้างของเครื่องตัวนี้นะครับจะเป็น USB 3 ทั้งหมด 2 พอร์ตด้วยกันพร้อมทั้งรูระบายความร้อนด้านข้างตรงนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งฝั่งเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของตัวรูระบายความร้อนพอร์ต RJ45 นะครับ USB Type A แล้วก็ตัวอ่าน Micro SD Card Reader นะครับเป็นตัว Micro เนาะพร้อมทั้งตัวแจ็ค 3.5 มิลนะครับเอาไว้เสียบหูฟังไมโครโฟนก็ให้มาแบบครบๆกันเลยดีไซน์โฉบเฉี่ยวฝาด้านหลังมาดูกันนิดนึงแล้วกันสำหรับเจ้าตัวฝาด้านหลังตัวนี้เนี่ยมีการเจาะรูเพื่อให้อากาศเข้าไปได้แบบสบายๆนะครับแล้วก็เราจะมองเห็นพัดลมด้านซ้ายกับด้านขวาในส่วนเครื่องตัวนี้ถ้าเราลองแกะฝาออกมาดูนะครับเราจะเจอกับตัว PCB ที่เป็นสีเขียวเลยแต่ว่าเอาจริงๆสีมันไม่ได้บ่งบอกถึงคุณภาพนะครับมันก็แล้วแต่ว่าเขาจะใช้สีอะไรมาก็เป็นสีเขียวธรรมดานะครับตัว heat pipe เนี่ยมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 เส้นด้วยกันนะครับพัดลมจะอยู่ทางด้านซ้ายด้านขวาตัวพอร์ตด้านบนเนี่ยมีการเชื่อมแข็งขึ้นมานะครับทำให้มันแบบแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแล้วก็ในส่วนของตัวสล็อตแรมนะครับเครื่องนี้ใช้แรมทั้งหมด 16 กิกเป็นแรม DDR5 เขาใส่มาแค่ช่องเดียวเท่านั้นถ้าคุณอยากจะอัปเกรดคุณซื้ออีก 16 กิกมาใส่กลายเป็น 32 กิกไม่ต้องถอดตัวเก่าออกนะครับส่วนตัว SSD นะครับมีติดตั้งมาให้เลยเป็น 512 กิกนะครับ1ช่องแล้วก็ถ้าคุณอยากจะอัปเกรดด้านขวามือเนี่ยมีว่างอีก 1 ช่องด้วยกันคุณสามารถซื้อมาติดตั้งได้นะครับในส่วนของตัวแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 90 วัตต์อาวสามารถใช้งานแบบทั้งวันได้สบายๆส่วนด้านซ้ายและด้านขวานะครับคุณก็จะมองเห็นกับตัวลำโพงเนี่ยถ้าอ้างอิงจากฝาด้านนอกก็จะเห็นรูลำโพงด้านซ้ายกับด้านขวานะครับถามว่าเสียงดีไหมก็มันเป็นลำโพงโน้ตบุ๊ก gaming นะครับก็ได้ในระดับหนึ่งแต่ก็ยังไงยังสู้พวกลำโพงแยกไม่ได้นะครับก็ลองดูแล้วกันลองตัดสินใจกันดูสำหรับในส่วนของตัวเสียงไปลองฟังเสียงสักนิดนึงดูก็ได้ครับ และแน่นอนเดี๋ยววันนี้เราจะมีการทดสอบการเล่นเกมเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าเจ้าตัว Acer Nitro 16 เครื่องนี้เนี่ยมันเอาอุณหภูมิอยู่จริงหรือเปล่าไปดูผล test กันครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูสเปคเชิงลึกของเจ้าตัว Nitro 16 กันนะครับซึ่ง CPU ตัวนี้จะเป็นตัว Ryzen 7 7840HS นะครับเป็น CPU High Performance เลยสำหรับโน้ตบุ๊ก Gaming อย่างแท้จริงตัวนี้ Max TDP อยู่ที่ 45 วัตต์เทคโนโลยีการผลิตเนี่ย 4 นาโนแล้วนะครับเรียกว่าเล็กมากๆตัว core การทำงานเนี่ยมี8 core 16 thread ด้วยกันแรงๆเลยนะครับพร้อมกับตัว BIOS อันนี้อัปเดตเวอร์ชันล่าสุดวันที่ 31 เดือน 5 เรียบร้อยแรมเครื่องอย่างที่บอกไปเป็น DDR5 16 GB bus 5,600 เขาใส่มาแค่แถวเดียวเป็นแรมของ Hynix นะครับใครอยากจะอัพเนี่ยก็ซื้อใส่อีก 16 กิกก็กลายเป็น 32 ไม่จำเป็นต้องถอดตัวเก่าออกแต่ถามว่า 16 กิกเพียงพอไหม1แถวเหลือครับเดี๋ยวลองดูตอนเล่นเกมก็ได้เนาะการ์ดจอตัว CPU เนี่ยมี 780M มาให้แต่ตัวการ์ดจอแยกเครื่องนี้จัดเต็มผมพูดตรงๆว่าในท้องตลาดมีหลายยี่ห้อนะที่แอบหมกในส่วนของตัว TGP เครื่องนี้ RTX 4060 เป็น RAM GDDR6 8 กิกความเจ๋งของเขาคือถ้าคุณปรับ Turbo Mode เนี่ยมันจะมีการ overclock ตัว GPU clock ขึ้นไปถึง 100 เมกะเฮิรตซ์ด้วยกันนะครับ และในส่วนของตัวการ์ดจอตัวนี้ Max TGP นะครับ 140 วัตต์ ดังนั้นคุณได้การ์ดจอที่แรงเต็มเม็ดเต็มหน่วยในพลังของตัว 4060 อย่างแน่นอนเนาะ เรื่องของประสิทธิภาพ CPU ถามว่า Ryzen 7 7840HS แรงขนาดไหนนะครับ Single Thread ก็ 668 นะครับ Multi Thread เนี่ยอยู่ที่ 6,875 นี่ลอง bench อีกรอบนึงก็จะมีคะแนนแกว่งไป 7,000 กว่าๆ 6,000 ขึ้นอยู่กับแต่ละรอบว่าภูมิอากาศหรือว่าสภาพอากาศนั้นๆเนี่ยเป็นอย่างไร อย่างตอนนี้เนี่ยจุดที่ผมนั่งอยู่อุณหภูมิอยู่ประมาณ 28 องศาด้วยกันนะครับก็ได้อยู่ในประมาณนี้ ต่อมา SSD อันนี้ผมแอบว้าวมาก เพราะว่าตอนนี้ผมมีลงเกมอะไรต่างๆ ใช้ความจุไปถึง 71%แล้วนะครับ เหลือพื้นที่ว่างแค่ 29%แต่ดู read ครับ 7,001 ถือว่าสูงมากนะครับ แต่ว่า write เนี่ยจะแอบต่ำนิดนึงอยู่ที่ 1,230 ด้วยกัน แต่ค่า write ผมไม่ค่อยซีเรียสสักเท่าไหร่นะ อันนี้มันขึ้นอยู่กับสภาวะโหลดด้วย เพราะว่าบางครั้งมันอาจจะมีดาวน์โหลดอะไรต่างๆ มันก็เลยตกลงมาต่ำนะ แต่ว่าเจ้าตัว Random 4K เนี่ยอยู่ที่ 56 ด้วยกันนะครับ แล้วก็ write ตรงนี้อยู่ที่ 209 นี่ผมอยากลองดูค่า read write ใหม่ เดี๋ยวรอดูกันว่าเท่าไหร่อ่ะผมลอง test อีกรอบหนึ่งนะครับ ค่า write ก็อยู่ที่ 1,542 ก็ SSD น่าจะได้แค่ประมาณนี้แหละ ผมลอง test ย้ำให้ดูอีกหนึ่งรอบแล้วนะครับ แต่ในส่วนสาระสำคัญน่าจะเป็นในส่วนของ performance CPU นะครับ Multi Core เนี่ยอยู่ที่ 16,050 ด้วยกันนะครับ แล้วก็ Single Core เนี่ยอยู่ที่ 1,734 เรียกได้ว่าค่อนข้างแรงมากสำหรับ CPU ตัวนี้นะครับ มาต่อกันที่ PC Mark 10 นะครับ ตัวนี้เนี่ยได้คะแนนสูงถึง 7,636 แต้ม ถือว่าผม test มาหลายเครื่องแล้ว ถ้าสมมุติเป็นประมาณสัก 4060 กับ CPU ตัวประมาณ Ryzen 7 เนี่ย จะได้คะแนนอยู่ในช่วงประมาณ 7,000 กว่าๆ ไม่เกิน 8,000 อันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าดีมากนะครับ ดีมากเลย ในส่วนของตัว 3D Mark Fire Strike กันบ้างนะครับ ได้คะแนนที่ 24,429 นะครับ Graphic Score เนี่ย 27,000 Physics Score เนี่ย 28,000 นะครับ ถือว่าได้มาค่อนข้างเยอะ ได้อานิสงส์จากตัวการ์ดจอที่เป็น 140 วัตต์นะครับ ต่อมาในส่วนของตัว Time Spy กันบ้างครับ Time Spy เนี่ยได้คะแนนถึง 1729 แต้มด้วยกัน ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงมาก อย่างตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะมีการแจ้งเลยว่า ถ้าคุณนำไปเล่น Battlefield V เนี่ยจะได้ความละเอียดสูงถึง 1440p แบบ Ultra นะครับ 100 เฟรมบวกๆ มันจะจริงหรือเปล่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลอง test กันดูดีกว่า ลองอีกสักโปรแกรมหนึ่งสำหรับใครที่ชอบ render ทำพวกแบบบ้านสถาปนิกต่างๆนะครับ โปรแกรม V-Ray อันนี้ใช้เวลาในการ test 1 นาทีเขาจะเป็นการจำลองการ render ภาพจากเม็ดพิกเซลสู่ภาพที่แบบว่าโคตรชัด เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าจะได้กี่คะแนนกัน ได้คะแนนมาอยู่ที่ 947 แต้มด้วยกัน ใครอยากรู้ว่าเครื่องตัวเองได้คะแนนเท่าไหร่ ไปลองโหลดมานะครับ V-Ray โปรแกรมฟรี แต่ก่อนที่จะไปลอง test เนี่ย ผมอยากพามาดูตัวแอปพลิเคชัน Nitro Zen นิดนึงนะครับ แอปตัวนี้นี่แหละครับ มันเป็นสูตรสำเร็จความแรง ตอนนี้คุณเห็นว่า System Mode เนี่ยมันเป็นเทอร์โบนะครับ เวลาคุณจะปรับตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะปรับไม่เป็นซอฟต์แวร์อะไรต่างๆ งง ปุ่มตัวนี้ครับ คุณแค่กดปุ๊บ เป็น Quiet Mode มันจะเป็นไฟสีขาวนะครับ กดอีกหนึ่งรอบนะครับ จะเป็นไฟสีแดง ตัวนี้จะเป็น Balance Mode แดงๆ ออกส้มๆ นะครับ ส่วน Performance Mode เนี่ย ก็จะเป็นสีแดงนะครับ เป็นสีแดงเลย แล้วก็โหมด Turbo อันนี้คือเท่ที่สุด เร่งทุกอย่างเพื่อ Performance ที่สูงที่สุด จะเป็นไฟสีม่วง ตรงนี้เนี่ยแหละครับ ถ้าคุณซื้อไปแล้วบอกว่า เฮ้ย ไม่เห็นแรงตามรีวิว คุณปรับเป็น Turbo Mode ครับ และอีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะพามาดูตัวแฟนครับ ตัวพัดลมตัวนี้เนี่ย เครื่องนี้ถือว่าค่อนข้างดีนิด บางคนซีเรียสเรื่องของความร้อนใช่ไหมครับ บอกว่าเฮ้ย ผมไม่ได้นั่งที่ห้องนอน ผมต้องการให้มันเย็นที่สุด คุณปรับ custom เลยครับ แล้วคุณก็ fix รอบพัดลมให้มันแรงสุดเต็มร้อยคุณจะได้ performance ที่ดีที่สุดเย็นที่สุด แต่ในการทดสอบวันนี้ผมจะตั้งค่าเป็นแบบ auto เอาไว้ เพื่อได้เห็นอุณหภูมิในการใช้งานจริง ๆ แบบไม่ได้ปรับแต่งอะไร แต่ผมขอปรับเป็นโหมดเทอร์โบแค่นั้นนะครับ ส่วนใครที่คิดว่า เฮ้ยดูรีวิวแล้ว performance มันอุณหภูมิมันร้อนกว่าที่คิด คุณปรับเป็น custom และ fix 100%รับรองเย็นขึ้นแน่นอนครับ เอาเป็นว่าไปดูเกมกันเลยปะ ลองหวดกับเกมสุดโหดครับ Call of Duty Modern Warfare 2.0 นะครับ ปรับกราฟิกสูงสุด NVIDIA DLSS เราจะใช้เป็นแบบ Quality นิดเดียวพอนะครับ ไม่เน้น Ultra Performance นะครับ เพราะว่าหลายคนชอบบ่นมาเนาะ ในส่วนของตัวจอแสดงผลตัวนี้ผมจะปรับเป็นแบบ Full HD ใช้คำว่า Full HD Plus นิดนึงแล้วกัน เพราะว่าหน้าจอตัวนี้มันเป็นแบบ 16:10 ก็จะกลายเป็น 1920คูณ1200 เพื่อให้ความละเอียดสูงสุดบนหน้าจอของเครื่องนี้นะครับ เราไปลอง benchmark กันดูครับ มาเรียบร้อยนะครับ เปิดฉากออกมาอยู่ที่ 103 เฟรมด้วยกัน ตรงนี้เนี่ยผมอยากจะให้สนใจในส่วนของตัว CPU use บางคนยังมีความกังวลนะครับ เฮ้ย Ryzen 7 ตัวนี้มันจะเล่นเกมดีหรือเปล่า CPU use เนี่ยใช้ไปแค่ประมาณ 42-43% นะครับในการเล่นเกมระดับ Triple A ตอนนี้ตัวเครื่องเนี่ยมีการเร่ง boost พัดลมขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอเนี่ยอยู่ที่ 99% นะครับ ก็คือไม่มีอาการคอขวดแต่อย่างใด อุณหภูมิของตัวการ์ดจอ 62 องศา ส่วนอุณหภูมิของ CPU เนี่ยอันนี้ผมพูดตรงๆว่าพอมันเป็นตัว Ryzen น่ะโปรแกรมที่ผมเอามาไว้ใช้วัดอุณหภูมิอะครับ มันไม่สามารถแสดงผลได้นี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ frame rate ตอนนี้ 140 เฟรมเข้าไปแล้ว ผมเดานะ frame rate average เฉลี่ยเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 129 เฟรมนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าตรงตามที่ผมพูดไหม ไปครับ รอดูสรุปเฟรมกัน 125 เฟรมด้วยกันนะครับ นี่ค่อนข้างใกล้เคียงนะครับ อันดับ frame rate ต่ำสุดจะอยู่ที่ 89 และ 74 เฟรมด้วยกัน ซึ่งอันนี้ผมถือว่าเล่นได้แบบสบาย ๆ เลยนะสำหรับ Call of Duty Modern Warfare 2.0 ครับ ลองกับ Hogwarts Legacy นะครับ ตรงนี้เราจะปรับเป็นแบบ Ultra กันดูนะครับ พร้อมทั้งในส่วนของตัวกราฟิกเนี่ย ปรับเป็นแบบ Full HD Plus แล้วกันก็คือ 1920 คูณ 1200 NVIDIA DLSS ปรับเป็นแบบ Quality เหมือนเดิมนะครับ ลองเล่นกันดูครับ เกมนี้ออกมาแรก ๆ มีแต่คนบ่นนะครับ ว่าอุ้ยกินสเปคจัง แต่พูดตรงๆว่าพอมาเป็น 40 ซีรีส์เล่นได้สบายครับ ตัวแรมของเครื่องเนี่ยมี 16 กิก ตอนนี้ใช้ไปอยู่ 14.6 สำหรับเกม Hogwarts Legacy เนี่ย ถ้าคุณอัพในส่วนของตัวแรมเครื่องได้ เวลาเดินเนี่ยอาการแบบสะดุดนิดๆอ่ะมันจะไม่มีนะครับ แต่ถ้าสมมติคุณใช้แรม 16 มันอาจจะมีแบบสะดุดนิดๆเนี่ยอย่างเงี้ยนิดเดียว อันนี้เป็นอาการกระตุกจากแรมนะครับ ไม่ใช่ว่าสเปคการ์ดจอหรือตัว CPU ไม่เพียงพอนะครับ อันนี้ประสบการณ์โดยตรงผมที่ผมเจอมา ถ้าคุณสังเกตดูดีๆ การ์ดจอเนี่ย ถ้าสมมติผมปล่อยทิ้งไว้ มันจะค่อยๆไต่เข้าไปใกล้ๆ 100 นะครับ แต่ถ้าสมมติเดินอยู่อ่ะ มันจะไม่ค่อยๆใกล้100นะ มันจะตก เป็นเพราะตัวแรมนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้แรมมันจะยังไม่เต็มก็ตามที ก็ลองดูแล้วกันสำหรับใครที่แบบอยากเล่นลื่นๆ ก็อัพไปเลย 32 กิก แต่ถามว่าเล่นไหวไหม ผมว่าโอเคนะ เล่นได้อาจจะปรับกราฟิกลดลงสักเล็กน้อยครับ แต่ชอบอุณหภูมิมากเลยอ่ะ ปีนี้ Acer ทำอุณหภูมิมาได้แบบดีเวอร์วังมาก ลอง The Last of Us นะครับ เกมกินสเปคที่สุดในปี 2023 แล้วมั้งเนาะก็ Setting Full HD Plus เหมือนเดิม แล้วก็ NVIDIA DLSS เนี่ย ปรับในรูปแบบของ Quality นะครับ ส่วนตัวกราฟิกผมให้ดูกราฟิกก่อน ตัวกราฟิกเนี่ย เราไม่ได้ปรับสุด เพราะว่าแรมถ้าไม่เกิน8กิกผมแนะนำที่ High ถ้าปรับเป็น Ultra เนี่ยเกมโอกาสเด้งสูงนะครับ มันใช้แรม9กิกการ์ดจอแรมไม่เพียงพอเนาะ อันนี้หมายถึงแรมการ์ดจอนะ ส่วนแรมตัวเครื่องเกม The Last of Us ก็แนะนำใช้ที่ประมาณ 20 กิก แต่ถามว่า 16 กิกเล่นได้ไหม เล่นได้ครับ นี่ 80 กว่าเฟรม โอเคเลยนะ นี่ครับปุ๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใครวะ ยิงแม่งให้หมดเลย มีไฟฉายตายแล้ว ลูกกระสุนปืนหมดเนี่ย 80 เฟรม นั่น ตายเลยนะครับ ก็เรียกว่าเล่นได้อะสเปคแบบเหลือกินเหลือใช้และแถมได้จอ G-Sync เนี่ยมันทำให้แบบภาพมันค่อนข้าง smooth มากๆนะครับ เป็นไงครับสำหรับเจ้า Acer Nitro 16 เวอร์ชันปี 2023 บอกแล้วไม่ธรรมดานะครับ รอบนี้ส่วนเรื่องน้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ย อันนี้ผมขออาจจะเป็นจุดตินิดนึงละกันด้วยตัวสเปคที่มันเป็นแบบRyzen 7 ก็ถือว่าค่อนข้างสูง การ์ดจอ 4060 ผมมองว่ากลางๆนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องนี้อยู่ที่ 2.7 กิโลมันอาจจะดูหนักไปสักนิด ถ้ามันอยู่สักช่วง 2.3 2.4 อย่างเงี้ยมันจะพกพาได้สะดวกมากกว่านี้นะครับแต่ข้อดีของเขาคือน้ำหนักมันเยอะจริงแต่ตัวแบตเตอรี่อ่ะเขาใส่มาที่ 90 วัตต์อาวนะครับ 90 วัตต์อาวกับการ์ดจอ 4060 อ่ะมันก็จะใช้งานได้นานมากยิ่งขึ้น เพราะโดยส่วนมากถ้าสมมุติคอมแบบ CPU ท็อปสุด การ์ดจอท็อปสุด แบตเตอรี่ก็จะได้ 9.9 วัตต์อาวแต่ตัวนี้ได้ 90 วัตต์อาวถือว่ามันจะใช้งานได้แบบค่อนข้างนานกันเลยทีเดียว เฮ้ย ตัวนี้ถือว่าโอเคมาก ๆ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบก็คือ CPU ตัวนี้มัน boost ได้สูงถึง 5.1 กิก เวลาเล่นเกมพวกนี้มันใช้พวก single core นะครับ มันก็เลยทำให้ปลดปล่อยพลังงานได้ดีมากยิ่งขึ้น ก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Acer Nitro 16 ในปี 2023 นี้ แถมในส่วนของตัวหน้าจอก็ใส่มาแบบจัดเต็มนะครับ เป็น IPS นะครับ 165 Hz G-Sync อะไรพวกนี้ก็ครบด้วย และก็ได้ในเรื่องของความสว่างถึง 400 nit ก็ถือว่าโอเคนะครับ ราคาค่าตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่ 47,990 บาท เพิ่งเปิดตัวราคาโปรผมยังหาไม่เจอ แต่สักพักหนึ่งก็น่าจะมีราคาโปรรอติดตามแล้วกันสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ แรงไม่ธรรมดาเนี่ยตัวนี้